อ่าสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพ้อกันพ่อวัน tks เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังมื้อนี้ก็พ่อวันก็สิ มาตั้งหลักหัวพี่น้องเอ้ย นะ หลักหัวสิเหลือเทื่อ ข้างๆหลังบ้านนี่พี่น้อง เพราะว่าดาวดินถมแหละ นะ สิตั้งหลักหัว มันมีอยู่สามหลักพี่น้องเอ้ยนี่เสาบ่วันซื้อมาแล้ว นี่ เสาสามต้น ว่าหลังจากเฮาอันนี้แล้วเฮาก็สิก่อกำแพงคือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ข้างๆดินเสาอุ่นนี่ มีสามต้นนี่พี่น้อง มันจะมั่งหัว ใส่มาแพทย์มาขุดซอยแหละ นี่ โอเค ถมเมาถมมันเองไปเลยแหละ สิ คันบ่เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันงัวเข้าพี่น้องกินยอดมะม่วงกันเบิดเด้ มะม่วงกำลังเป็นฟดเป็นหลอกมันมันเข้ามามันกินเรียบร้อย เลยว่าก็สิเฮ็ดมันแล้วไป อืม เฮ็ดให้ให้มันแล้วมันทั่วไป โอเค เริ่มวัดแต่ก็สิขุดคุ้มแล้วก็เทตั้งเสาเลยเทตีนสร้างก็ตั้งเสาเลยพี่น้อง อ่ะตอนนี้พอวันกับ <coughs> ปักพังเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ปักพังวัดเถียกก็ยังแหละ ตอกลัก ขุดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขุด ขุดเป็นสามขุมพี่น้องนะ วัดดำทองดำเตียงเรียบร้อยหมดเลยพี่น้อง ขุดลงจากเพียงนี่ประมาณเมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ย จากเพียงนี่ไป จากเพียงลงไป ว่าเสามันสองสองเมตรห้าสิบ นะ หมอแพทย์มาสวยขุดอีกแรงหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้อง มาช่วยมาช่วยพระวัน
อืม
พุทธเสาพี่น้อง
อายุมันอ่อนดีเนาะ
อืม
อ่อนนี่เฮาลงประมาณ แต่เพียงลงไปเมตรห้าสิบนะ พอดีก็ง่ายอยู่มันดินมันลมมันอันนี้ นี่พี่น้อง ตอนมันแข็งก็เอาเสียมันซับเอา กันหน้ายังกันหน้าน่ะเห็นสมปูนอยู่
ก่อนะ
ก็ยัง
ก่ออ่าง เออ ก่อที่วางเสาไฟ
โอ้ ก็ข้างนอกนะ <laughs> โอ้บ่จบบ่สิ้นเนาะ เอาไปเรื่อยๆเฮ็ดเทือนบ่แล้วจักเทื่อเด้ บ่มีมือแล้วเฮ็ดเทือนน่ะ เฮ็ดแนวอยากได้หันอยากได้นี่ได้เรื่อยก่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าที่เฮ็ดกำแพงแล้วก็ จบละ กำแพงหัวเนี่ยจบก็พอก่อนหยุดก่อน หาเฮ็ดคลิป งามๆให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแพทย์เพิ่นก็สิเริ่มตั้งเสาเด้พี่น้องเสาเอื้อนเสามันก็ได้ครบแล้ว ครบแล้วที่เสาน่ะ ยังเหลือหยัง
เหลือแต่กระเบื้องครับ ผาแอม
อ๋อ กระเบื้องกับฝาแอมฝาแอมเอาไม้เอาไม้คือจะวานไม้สั่งก็ไม่ว่าบ่
ไม่ไม่อย่างวะ
ไม่
ไม่ สลานะผาไม่
อ๋อ
ผา
เออ เจ้าเพิ่นคนเขาเว้ย เอาผมไปถักโอน
นี่นะ
<laughs> ไปละ
งานบุญเนาะ
บ่ไปมาไปแก่บ้าแก่ยังไงมาไปไปบ้าไปยังไงไปแก่ อ๋อบ้าต้องไปแก่เนาะ
อืม
ต้องไปไปบ้าไปแก่เนี่ย มันเป็นรวดเนาะ อ๋อสองร้อยว่าเงินน่ะ
จักมีเอาไปเบิ่ง ได้สองร้อยก็ดีแล้ว
พอร่วมลิ้นแข็งเลยพี่น้อง หนึ่งเงินนพอไปใช้เหรอสบายดีก่อน
สวัสดีจ้า
สบายดีก่อนนนเอ
เริ่มเลิกอ่ะจีจีสวัสดีลูก
พอไปใช้ล่ะพอไปใช้
พอมันไปอันนั้นไปถาดโถ
ไปถาดโพนพี่น้องมากุ้งไปถาดโพน
โอ้
ไปกับเบากัง นี่แหละพี่น้อง แมท แมทสามสิบเอาพี่น้องทุบหัวเสาเอา เอาพี่ลูก ข้าวต่อใหม่ตัวเก่าเนาะ มาน้องนัด น้ำก้อนเอาใส่กระติกเลยลูกเด้อ น้องนัดซื้อกระติกแดงมาให้ อ่ะ
สบายดีพี่น้อง
อ่ะเอาแฟนนะ
ขอบใจขอบใจ
เพิ่มพลัง
เติมพลังนะพี่น้อง
ไปเอาน้ำก้อนใส่กระติกเลยก็เอาน้ำใส่แล้วแล้วพอไปหยอกเองลูก
เด็ก
สุดท้ายเลยพี่น้องไง ผมสุดท้าย พูดเลิกเติบเลยตีนตีนมันบ่เลิกบ่ทมทมดินมันดินมันขึ้นมาเนาะ
อืมเนาะไปผมเลย
เออ ไปกาใส่ในดินดินตัวเก่าเด้ดินตัวเก่า กาดินตัวเก่าก็ซื้อเสามามันนี้มาถมมันสูงก็ขุดเลิกบาทเลย ยาเนี่ยทุบหัวเอา รับเลยพี่น้อง ตอกลักจับระรับพี่น้อง อ่า แต่ว่าสมปูนมันพี่น้อง สมปูนเทห้องพื้นก่อนพี่น้อง แล้วหด แล้วก็ใส่ปูนเพิ่ม โอเค ฮะ เออได้ครับ ไปซื้อยังสิ อ๋อ คุณเมีย เออ ได้ครับได้ ป้าไปจักชั่วโมงหนึ่งพี่น้องแห้งแล้วจังสิเอาเสาลงนะ เป็นไรล่ะ เอา ท่อน้ำจะแปลงแตกพี่น้อง
งัวงัวงัว
โอ้งัวเหยียบบ่
งัวเหยียบเลยนะ ถ้ามันแตกบอกพอแล้วก็ใหญ่เติบ
แตกดิ อ้น
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน
คือแต่แท้
คืออะไร
แท้แตกบ่ ฮะ งัวเหยียบ
คือขอต่อตรงมา
โอ้ยเหยียบมันทอกับบางพี่ดื้อพี่ดื้อนะ
งัวเหยียบนะพี่น้อง
หาอันมาอันนั้นว่ามัดให้เราก่อนก็ได้บ่ หาใส่
มัดบ่อยู่ดอก
แล้วแต่ให้บอก
ปิดปิดปิดจะปิดบ้านหรอบ่
ปิดวาล์วแล้วมันนำบ่หุ่นอะไรมานะ
กุ้งเห็ดบ่เป็นบ่
อืม
ปิดแต่มันแต่น้ำมันแล้วมันไหลเอา
ให้บอกจัดการก็ได้
กันนะ
บายทีพี่น้อง
เวลาเขาปิดว่าวไปให้มันกุ้งมาแล้วก็เอา
ให้เราหาบ่บ่กุ้ง
หาอันนั้นนะไอ้ใส่ในรถน่ะมา
เออใส่ได้
บ่อยู่ดอก
เอออยู่กับพ่อซ้ำซ่าไปนี่แหละเรียกข่อยเครียดนี่ตัวนี้เลย ข่อยเครียดนี่เลย นี่ข่อยเครียดนี่ยังอยู่นะพอไหนอยู่
ส่งยังมาให้เฮาเหรอเฮ้ย ส่งยังมา
<laughs> ป้าสนุกคืองามแท้เลยสบาย
ปวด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 
โอ้แต่งหน้าแต่งตาแพทย์แพทย์เมียแต่งหน้าแต่งตานี่นะ เฮ็ดแล้วบ่
กิ๊กมีกิ๊กแล้วแบบนี้
มีกิ๊กแล้ว
แต่งหน้าแต่งตามากวดหิน
มีกิ๊กแล้วพี่น้อง
โอ้มาก่อน
ปวดท่อนท่อนท่อนมาเบิดนี่
อืม บ่พ่อไปเอาหน้าบ้านพุ่นเด้อ พักยกจังหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่ะแม่น้อยเพิ่นว่าอยากกินสมเลย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็พอแล้วได้พี่น้อง
<laughs> ชวนสาวอ้นกินสมมะขามแดด
ซ้ำซ้ำสนุกเลยแต่งหน้าแต่งตา
เอาแต่งเนี่ยธรรมดาเนาะ
ไอ้ท่อน้ำสแปงงัวมันเหยียบ งัวเหยียบแตกอ่ะท่อน้ำสแปงน่ะ
ยกเสาเด้อจ้า มีกะหมู่อ้ายกั้งกับอันน่ะ กับบ่าวแพน มาอันช่วยกับกานา
ไปอยู่ฝั่งนั้นถึงสองคน
ข่อยก็ดันสิบปลายต้นข่อยเอาข่อย มันบ่ลมดิ บ่ลมดิ
นกอีกสาวหนึ่งรู้จักเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะกลุ่ม คน
อยากใช้คนพิการเนาะ อยากใช้งานคนพิการ
อะไรให้การคนพิการ มาเอาไป เอา ตั้งเสียบ เอาตั้งให้ดีตั้งคิดดีๆเด้ หนึ่งสอง
บิดมันซื่อๆในบิดมา
เป็นหัวเออ เป็นหัว เรื่องอะไรดีพี่น้อง
<laughs> ว้าพอแพนใส่แว่นหล่อแหละ
หน้าตา
<laughs> อุ๊ย
แล้ว
นี่สองตัวนั้นตัวคนตามเองได้ไหน
เดี๋ยวเลย
คนเดียวเลย พูดไปตั้งไว้ว่างอยู่คุณ คืนคืนสายคืนครัวแล้วก็เอาขึ้นเลย นะไม่ได้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยว มันติดขาดอะไรที่แบบว่ามาเดี๋ยวเป็นไป
เออ
ได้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  อ่ะได้แล้วบัดนี้ กุ้ง แล้ว เอาใส่ไว้อีกตัวหนึ่งปะ ไป
จักล้อจักล้อ
เทเลย
ไปแห่ป่ะรอเรื่องอีก
อยู่ใต้แห่อยู่มันนะ หน้าบ้าน
แห่อยู่ทางกันนะ
แห่ตัวที่สองเอามาฮอดเลยเด้อจ้า
อ๋อเจือนลงไป
ได้แล้วพี่น้อง จะเท เทลง สามต้นพี่น้องเอ้ย บากุ้งบาแผ่นก็มาสวย คนๆมันเขาแล้วก็เอาหินใส่เด้อ จนบ่ายสามสี่โมงพี่น้องเอ้ย สามต้นนะขุดขุดแล้วก็เทให้มันแห้งแล้วก็จะเอาลง เกือบคำพี่น้องเอ้ย แล้วอะไรเฮ้ยสามสามต้นมีแนวหาสร้างดินบล็อกมา ก่อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะขอขอบใจที่มาติดตามชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อหวัน tks
ฝากซองกันเด้อพี่น้อง บ่าวแพนพาเพลินบ่าวแพนสาวนุกพี่น้อง
ลุงบ่าวลาวน้องอนนท์น้องอนนท์รัชชานนท์นะพี่น้อง
น้องนัท tks แล้วก็น้องนิว tks
น้องนิวที่เฮ็ด
บ๊ายบายพี่น้องขอบใจหลายที่
บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้า
เบิ่งจบคลิปพี่น้องคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย